สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะเฮ็ดหยังยาย ฟันฟืน
<laughs>
นี่ก็น้องอีคิวนะคะสวัสดีครับ
ครับ
เพื่อนเอาอันฟืนใส่ใหม่แล้วเนาะค่ะ เพื่อนดังอีกแล้วเนาะ
ดิตาห้องดิตา ห้องตา
เพื่อนก็ปิดใหม่แล้วเนาะค่ะ เบิ่งแม่ตุ่นเพิ่นจู้เตาเนาะ พาคือยัดเข้าไปคักแท้นะ
ต้องยัดเข้าไปพุ่นละ
น้องอีคิวเนาะค่ะ อีคิวคนหล่อ เฮ้ย สมว่าหล่อนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
เออ
เอ้ย
ผู้ตาห้องตาสวรรค์
ตะวันอยู่ซ้าย
พอที่เจ็ก
เตาเพิ่นเอาฟืนลงใหม่แล้วเพิ่นก็สิปิดหม้องนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นถ่านที่อัน FC เพิ่นอันซื้อให้แล้วให้เอาไปถวายวัดเนาะค่ะ มีคุณแม่ใจดีเพิ่นซื้อถ่านแล้วให้เอาลงไปไว้วัดเนาะค่ะ ให้ยาคูเนาะ น้องหญิงก็ขอขอบคุณคุณแม่จินนาลีหลายๆเนาะค่ะ ที่เพิ่นอันอุดหนุนถ่านแล้วให้เอาไปถวายวัดเนาะค่ะ ให้เพิ่นได้บุญหลายๆเนาะค่ะ
ยิง เต็มเขตทาง
มีอยู่ห้าสอบเนาะค่ะ
ผู้ดัง
แน่นะอีคิว
อืม
เดี๋ยวถ้าพ่อหวันเพิ่นอันอันนั้นเนาะค่ะ ให้เพิ่นแก่ลงไปวัดให้เนาะ
เออว่าว่าผู้มาเนี่ยต้องดินเท
หืม
ไม้สิบ ไม้
อืม พ่อหวันเพิ่นยังกินข้าวอยู่เนาะค่ะ
ผู้ไม้ เออ
ก็ขอขอบคุณคุณแม่ใจบุญหลายๆเนาะค่ะ นี่แม่ตุ่นเพิ่นก็ลูบเตาเนาะ เอาคือบ่เอาน้ำใส่อีกจ้ะ รูปห้อยแตกมันแม่นเหรอ
อืม
บ่ให้มันแตกมันจั่งอั่น ถ่านมันจั่งกล้าเนาะ มันจั่งบ่เป็นขี้เถ้า
อืม เอาให้มันเกี่ยว มันขึ้นเปลวเดียว ติดดูดู ส่งบ่ได้
อันนั้นเพิ่นก็เอิ้นว่าเปลว เปลวควันไฟออกเนาะค่ะ เวลามันติดควันมันหลายน้องหญิงก็สิเอาท่อตัวหั้นซุบลงเนาะค่ะ มันจั่งควันขึ้นสูงเนาะ นี่เนาะค่ะ กะเพราอยู่ใกล้น้ำเนาะค่ะ มันจั่งบ่อึดน้ำใช้เวลา เอามาสมดินให้มันเป็นเหนียวๆเนาะค่ะ เราเผาได้จักเตาแล้วฮึถ่านนี่ ตั้งแต่เฮ็ดเตามานี่
อืม
ได้สี่ห้าเตาแล้วเด้เนาะ
ที่ตอนนี้แหละ
ก็ได้เทื่อบ่หลายดอกค่ะ เทื่อละห้าสอบส่ำนี้เนาะ อันนั้นก็แม่นอันมันมุ่นเนาะค่ะ
กาบมัน
กาบมัน อันนี้อันเป็นกาบมันเอาไว้ใช้เนาะค่ะ อันนี้ก็มีแต่อันงามๆเนาะค่ะ เพิ่นก็เผาขายเป็น พออั่นได้ใช้ได้สอยเนาะค่ะ เพิ่นบ่อยากอยู่ซื่อๆเนาะ สองเฒ่าอันนี้ วันนี้เราก็สิเอาถ่านไปส่งเพิ่นแล้วเนาะค่ะ
อืม
พ่อหวันเพิ่นนั่นสิเอาไปส่งเนาะ
สวัสดีครับ อืม มื้อนี้สิเพิ่นซื้อถ่าน เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปถวายวัดสิได้เอาไปถวายให้เพิ่น
ครูแม่อิหยังก็เว้าขอขอบบุญขอบคุณหล
ผ่านผ่าน
อัน
ายๆ
เพิ่นชื่อจั่งใดบุล่ะ
ลาออก
คุณแม่จินนร
กินนาลี
โอ้คุณแม่กินนารี
ี จินนลีพลอยประสิทธิ์
คุณแม่
กินนาลีพลอยประสิทธิ์
จะมาติดนิ้ว
เออว่าจั่งซั้น
ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่มาอุดหนุนถ่านพ่อใหญ่หวัน อืม
เพิ่นว่าให้
พี่ เต็มพี่พี่พี่
ส่งเป็นเงิน
เต็มพี่
นั่นของวันพ่อดอก
ก็เพิ่นก็โอนเงินมาให้แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิเอาถ่านไปส่งเนาะค่ะ
จีจีแจ็ค
เฮ้ยมาย่อไปใส่รถซอยเพิ่นแหน่
เลย เลย จีแจ็คเด้อ
เนี่ยกับแม่ตูนเพิ่นลูบเตาอยู่เนาะค่ะ
ชอบเข้า โลโลหัวที
โอ้ก็เอาขี้ดินใส่อีกแหน่ท้อน
หัวที
ได้ใช้แข่ง
จะไปวัดใดเนี่ยไปวัดดอนกับวัดบ้านเหรอ
เอาไปแต่วัดบ้านหั้นแหละ
ไปวัดเดียวนั่นแหละ ไปวัดบ้านนั่นแหละ
เพิ่นบ่สบายอยู่เอาให้เพิ่นโลดแหละ
ก็พากันไปด้วยแหละ แม่ไม่ได้ไปก็ได้ดอก
ให้เพิ่นเอาไป
เฮ็ดกินเฮ็ดยาก
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเพิ่นนั่น
อยู่วัดอยู่ว่า
เฝ้า อันนี้น้องอีคิว <laughs>
ยานาธารามนั่นแหละ ไปวัดเดียวแหละมันบ่หลาย
เฮาก็สิแก้ใส่รถอันไถไปเนาะค่ะ
รถคู่ใจ
รถคู่ใจพ่อใหญ่หวัน <laughs> เพราะว่ารถปิกอัพมันยังเสียอยู่เนาะค่ะ ยังบ่ได้ซ่อมเนาะ ยังซื้ออะไหล่บ่แล้วเนาะ
สอง เป็นสี่สอง
เพลามันหางเนาะค่ะ หนุ่มบ้านนากำลังซ่อมอยู่เนาะ ยังซ่อมบ่แล้ว ก็สิเอารถคู่ใจพ่อใหญ่วันนี่แหละค่ะไป <laughs> รถประจำตำแหน่ง ไปสูบน้ำใส่หน้า สูบน้ำมันเข้าค่ะ ใส่ข้าวใส่น้ำเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นไปเอามาอีกก่อนเนาะค่ะ อันนั้นก็กระสอบถ่านเด้อค่ะ กระสอบเศษมันเนาะ
พ่อถือว่าบ่ได้เป็นเลยนะ
<laughs> หนุ่มบ้านนาเนาะค่ะ รวมทั้งหมดเป็นห้าสอบเนาะค่ะ ที่คุณแม่จินนารีเพิ่นนั่น โอนเงินมาซื้อ และให้เอาไปถวายวัดค่ะ
ที่เพิ่น อวยพรเพิ่นแน่ล่ะ ให้เพิ่นอยู่
แม่ไผสิเป็นผู้ขับบัดนี้
จะเริ่มรุ่งเรืองตัว
ให้ตะโลขับไป
ขึ้นมาขาขึ้นตัว แล้วก็ไปนู่นแหละสามคนพ่อลูกเลย นะ
ถอยถอยถอย
ไปเนาะค่ะ ไปพ้อกันอยู่วัดเนาะค่ะ ดูค่ะ เพิ่นก็ไปแล้วเนาะค่ะ ก็สิมีเสียงรถแหน่เนาะค่ะ โอ้ ภาพก็สั้นๆเนาะค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่วัดเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นวัดที่เราสิเอามาอั่น เอาถ่านมาถวายยาคูเนาะค่ะ เข้าไปนำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ
เพิ่นบริจาคมาห้ากระสอบ
เอาไว้หมดเลยนะ
เอาไว้เลยครับนี่ ครับ ฮอดวัดเลยพี่
ไม่ใช่ ยิงไม่ใช่ที่แมง เนาะ
ยังรอรอ
เต็มขัง พอไวรถ
เดี๋ยวให้เพิ่นจมลงก่อนเนาะค่ะ
ที่เพิ่นบริจาค
มีกันน้อยคิวมาผูกแขนนำมือคู่เพิ่นเนาะค่ะ
จริงเจ๊
ไหว้กราบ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 อัน เอานั่งลงกราบดีๆ นั่งลงกราบ
กาดดิ
<laughs>
เอาแล้ว
ค่ะ
ยูทูบเบอร์ได้เลยเนี่ย
<laughs>
ช่องไหน
อืม
หนุ่มบ้านนา channel
ก็ขอขอบคุณอัน แม่จินนารีพลอยประสิทธิ์หลายๆเนาะค่ะ เอามาถวายให้พระอยู่วัดแล้วเนาะค่ะ เข้าไปเพื่อผูกแขนให้ได้ไหมเพราะ
ผ่านตัวกับบริจาครับ ได้หรอเคยได้หรอ ยังมันยังบ่ฮอดร้อยเหรียญ เหรียญสหรัฐนี่นะ
มันจะคิดดูมันไปสู่
<laughs>
น้ำมันจะเข้าง่าย สองมือสามมือ เป็นเนาไป
นี่ก็เป็นบริเวณวัดเนาะค่ะ ร่มรื่นค่ะ
หนุ่มบ้านนา channel
เป็นวัดกลางบ้านเนาะค่ะ
ยิงไม่ใช่
หืม
พูดคุยจะพูด พูด
<laughs> นายคิวได้ผูกแขนเหรอ
เออ
อ่า
จะพูดจะพูดไว้
คลิปนี้ก็ขอ
หัวใจจะตื่นพูด
ขอบคุณคุณแม่ใจบุญหลายๆเนาะค่ะ เว้าแล้วเว้าอีกเนาะ ปลื้มใจเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย